PM สองจุดห้า ฝุ่นละอองเล็กจิ๋วแต่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ มหาศาล ฝุ่นละออง PM สองจุดห้า สามารถถูกสูดเข้าลึกถึงทางเดินหายใจและปอดก่อให้เกิดการระคายเคืองแสบจมูกไอจามมีเสมหะหอบหืดหัวใจวายเฉียบพลันหลอดเลือดสมองตีบและที่อันตรายที่สุดอาจถึงขั้นเป็นมะเร็งปอด ควรงดออกกำลังกายกลางแจ้งในช่วงที่มีภาวะหมอกควันและฝุ่นสูงเนื่องจากการใช้แรงมากหรือการหายใจแรงอาจยิ่งเพิ่มการสูดเอาละอองฝุ่น PM สองจุดห้า เข้าสู่ทางเดินหายใจและปอดมากขึ้น การสวมหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ต้องทำอย่างถูกวิธีหมั่นกระชับหน้ากากไม่ให้หลวมและไม่ควรนำหน้ากากใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่หากมีฝุ่นละอองหนาเกินไป องค์กรอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ตั้งค่าเฉลี่ยฝุ่นละออง PM สองจุดห้า ในอากาศว่าหากมีเกินกว่า ยี่สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรถือเป็นอันตรายต่อสุขภาพขณะที่ประเทศไทยกำหนดอันตรายของฝุ่น PM สองจุดห้า อยู่ที่ ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยกรมควบคุมมลพิษได้ปรับปรุงค่ามาตรฐานฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน หรือ PM สองจุดห้า เรียบร้อยแล้ว โดยคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติได้ประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ ค่าเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงปรับลดจาก ห้าสิบ เป็น สามสิบเจ็ดจุดห้า มคกและบอม มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่าเฉลี่ยรายปีปรับลดจาก ยี่สิบห้า เป็น สิบห้า มคกและบอม มีผลตั้งแต่วันถัดจากประกาศในราชกิจจานุเบกษา แต่ไม่ว่าจะถือมาตรฐานใดค่าฝุ่นละออง PM สองจุดห้า ในกรุงเทพทุกวันนี้ถือว่าเข้าขั้นวิกฤตด้วยปริมาณเกือบ ร้อย ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร โดยเฉพาะบริเวณริมถนนหรือบริเวณที่มีการจราจรหนาแน่นและรอบสถานที่ก่อสร้าง ทำความรู้จักฝุ่นพิษ PM สองจุดห้า เป็นเรื่องปกติที่เมืองใหญ่อย่างกรุงเทพและเมืองหลวงของอีกหลายประเทศทั่วโลกต้องเผชิญปัญหามลพิษจากฝุ่นละอองในอากาศอยู่เสมอด้วยประชากรหนาแน่นความคับคั่งของการจราจรรวมถึงเขม่าวควันและฝุ่นผงจากการก่อสร้าง แต่ปัญหาวิกฤตที่ชาวกรุงเทพกำลังวิตกคือฝุ่นละอองขนาดเล็กว่า สองจุดห้า ไมครอน Particulate Matter สองจุดห้า PM สองจุดห้า ซึ่งไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าทำให้ขาดความตระหนักถึงอันตรายต่อสุขภาพอย่างใหญ่หลวงฝุ่นละอองจิ๋ว PM สองจุดห้า ส่วนใหญ่เกิดจากการเผาไหม้เครื่องจักรโดยเฉพาะเครื่องยนต์ของทั้งรถยนต์ใหม่และเก่ามักมีปริมาณสูงสุดช่วงรถติดมากๆในช่วงเช้าและเย็นของวันทำงานโดยมากจะเกิดในช่วงฤดูหนาวที่อากาศนิ่งและแห้งส่งผลให้ฝุ่นไม่ลอยขึ้นที่สูง อีกทั้งปัจจุบันกรุงเทพกำลังประสบปัญหาลมพัดผ่านได้ยาก อากาศหยุดนิ่งเนื่องจากมีตึกสูงปิดกั้นทางลมรวมถึงฝุ่นจากการก่อสร้างที่มีอยู่แทบทุกพื้นที่มาเป็นปัจจัยเกื้อหนุนทำให้คุณภาพอากาศเลวร้ายลง นอกจากนี้นักวิชาการสิ่งแวดล้อมให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าปัญหาฝุ่นละออง PM สองจุดห้า ในกรุงเทพที่สำคัญเกิดจากไนโตรเจนไดออกไซด์ โน สอง ถูกปล่อยสู่อากาศมากมายจนเกิดการทำปฏิกิริยาทางเคมีกับโอโซนและแสงแดดกลายเป็นฝุ่นผงขนาดเล็กที่เป็นปัญหาไนโตรเจนไดออกไซด์เกิดจากการสันดาปภายในของเครื่องยนต์ดีเซล ซึ่งในหลาย ๆ ประเทศที่ห่วงใยปัญหาสุขภาพของประชาชนเป็นหลักได้พยายามลดการใช้รถยนต์ดีเซลลง ภัยร้ายแรงของฝุ่นจิ๋ว ด้วยขนาดที่เล็กมากทำให้ฝุ่นละอองพิษ PM สองจุดห้า สามารถถูกสูดเข้าลึกถึงทางเดินหายใจและปอดบางอนุภาคยังอาจเข้าสู่กระแสเลือดไหลเวียนไปทั่วร่างกายก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพมากมาย ภัยร้ายต่อทางเดินหายใจและปอด แน่นอนว่ามลพิษในอากาศส่งผลโดยตรงกับระบบทางเดินหายใจและปอด ยิ่งเมื่อฝุ่นละอองขนาดเล็กที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า ยิ่งสามารถผ่านเข้าสู่ทางเดินหายใจได้ง่ายและรวดเร็วส่งผลให้ผู้ป่วยโรคหอบหืดกำเริบหรือเป็นสาเหตุให้คนปกติเป็นหอบหืดได้เช่นกันหากไม่รีบแก้ไขหรือไม่รู้ตัวว่าได้สูดเอามลพิษขนาดเล็กเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจและปอดจนสะสมเป็นเวลานานอาจเป็นปัจจัยให้เกิดมะเร็งปอดได้ในที่สุด ภัยร้ายต่อหัวใจ การสูดหายใจเอาฝุ่นละอองพิษเล็กจิ๋วติดต่อกันระยะหนึ่งส่งผลให้เกิดการตะกอนภายในหลอดเลือดจนทำให้เกิดหัวใจวายหรือหลอดเลือดสมองตีบได้ทั้งนี้การสัมผัสมลพิษทางอากาศยังมีผลต่อเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจทำให้เต้นผิดจังหวะและอาจรุนแรงจนส่งผลให้หัวใจวายเฉียบพลัน ภัยร้ายต่อสมอง เมื่อฝุ่นผงขนาดเล็กสามารถผ่านเข้าสู่กระแสเลือดและเกิดการสะสมขึ้น ส่งผลให้ความดันโลหิตสูงและเลือดมีความหนืดซึ่งเพิ่มความเสี่ยงให้เกิดลิ่มเลือดในสมองรวมถึงหลอดเลือดแดงในสมองแข็งตัว ทำให้เส้นเลือดในสมองตีบหรือแตกเป็นสาเหตุของโรคอัมพฤกษ์อัมพาตและเสียชีวิตได้ กลุ่มเสี่ยงอันตรายจากฝุ่นพิษ ชาวกรุงเทพทุกคนที่กำลังเผชิญปัญหาฝุ่นพิษที่ไม่ป้องกันมีความเสี่ยงเกิดโรคมากน้อยขึ้นกับสุขภาพและความแข็งแรงของร่างกายสำหรับเด็กหญิงมีครรภ์ผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะโรคปอดหรือโรคหัวใจถือเป็นผู้มีความเสี่ยงสูงขึ้น เด็กอาจกล่าวได้ว่ายิ่งอายุน้อยยิ่งเพิ่มความเสี่ยงมากขึ้น เนื่องจากเด็กเล็กมีภูมิคุ้มกันโรคน้อยกว่าผู้ใหญ่อวัยวะต่างๆในร่างกายยังอยู่ในระยะที่กำลังพัฒนาทั้งนี้ฝุ่นพิษในอากาศที่สามารถเข้าสู่ระทางเดินหายใจและกระแสเลือดได้ง่ายจะไปขัดขวางการเจริญเติบโตของระบบต่างๆหรือทำให้เกิดโรคร้ายแรงในที่สุด หญิงมีครรภ์ นอกจากภัยร้ายส่งผลต่อตัวคุณแม่ตั้งครรภ์ที่สูดฝุ่นละอองโดยตรงแล้วทารกในครรภ์ยังเป็นอันตรายด้วยเช่นกันมีการศึกษาพบว่ามลพิษในอากาศมีผลต่อการคลอดก่อนกำหนดเสี่ยงแท้งบุตรและเพิ่มอัตราการตายของทารกในครรภ์ได้ ผู้สูงอายุ เมื่ออายุมากขึ้นอวัยวะเริ่มเสื่อมถอยระบบการทำงานต่างๆในร่างกายลดลงส่งผลให้ภูมิคุ้มกันลงดลงหากต้องเผชิญกับฝุ่นละอองอาจมีแนวโน้มเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหอบหืดโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวควรหลีกเลี่ยงการเผชิญฝุ่นพิษให้มากที่สุด ผู้ป่วยหรือมีโรคประจำตัวโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจโรคปอดและโรคหัวใจชนิดต่างๆการสูดฝุ่นผงเข้าสู่ร่างกายโดยตรงส่งผลให้โรคกำเริบอาจถึงกับชีวิตได้ การป้องกันพิษฝุ่นจิ๋วด้วยตัวเอง หน้ากาก ป้องกันตัวเองจากการสูดฝุ่นขนาดเล็ก PM สองจุดห้า ด้วยมาตรปิดจมูกที่สามารถกรองอนุภาคฝุ่นละอองพิษได้สูงเช่นหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า กรองได้อย่างน้อย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และหน้ากาก เอ็น เก้าสิบเก้า กรองได้มากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยต้องสวมอย่างถูกต้องตามวิธีที่ระบุไว้ในบรรจุภัณฑ์ทั้งนี้ยังควรหมั่นกระชับหน้ากากไม่ให้หลวมเนื่องจากฝุ่นละอองมีขนาดเล็กมากจะสามารถลอดผ่านหน้ากากได้ง่ายไม่ควรนำหน้ากากใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่หากมีฝุ่นละอองหนาเกินไป การเฝ้าระวังระดับมลพิษด้วยการโหลดแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น Asia Air Quality Android Global Air Quality Android และ Air Quality Index iOS หลีกเลี่ยงกิจกรรมนอกบ้าน การเดินทางกลางแจ้งส่งผลให้ต้องสัมผัสและสูดดมละอองฝุ่นจำนวนมากจึงควรหลีกเลี่ยงการออกจากบ้านโดยไม่จำเป็นโดยเฉพาะผู้ที่นิยมออกกำลังกายกลางแจ้งควรงดในช่วงที่มีภาวะหมอกควันและฝุ่นสูง เนื่องจากการใช้แรงมากหรือหายใจแรงอาจยิ่งเพิ่มการสูดเอาละอองฝุ่นผง PM สองจุดห้า เข้าสู่ทางเดินหายใจและปอดมากขึ้น พยายามอยู่บ้านหรือภายในอาคารที่ปิดมิดชิด อาจใช้เครื่องปรับอากาศภายในบ้านแม้อุณหภูมิภายนอกไม่สูงหรือปิดหน้าต่างให้มิดชิดในช่วงที่มีมลพิษสูง บางกรณีอาจใช้เครื่องฟอกอากาศที่มีประสิทธิภาพ เพื่อช่วยกรองอนุภาคฝุ่นละอองขนาดเล็ก งดสูบบุหรี่และกิจกรรมที่ทำให้เกิดควัน การสูบบุหรี่หรือสูดกลิ่นควันอาจส่งผลให้ระบบทางเดินหายใจและปอดอ่อนแอเมื่อต้องเผชิญกับฝุ่นพิษในอากาศยิ่งส่งผลให้สุขภาพแย่ลงเพิ่มความเสี่ยงเกิดหอบหืดและมะเร็งปอด